Fresh morning <laughs> อ้าวสวัสดีครับทักทายจากอเมริกาค่ะ Best Time Coffee ค่ะ <laughs> BestTimeCoffeeInc.com <laughs> มาค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ มาจิบกาแฟกันจ้า จิบกาแฟกันเพิ่มพลังวันทำงาน <laughs> นี่วันนี้PMK ไปสอบด้วยจ้ะ นี่สร้อยมุกกำไลมุกนี่ซื้อจากอเมริกานะคะนี่ที่อเมริกาก็ของกระจุกกระจิกสวยนะคะ Enjoy your day ค่ะ <laughs> สายตาไม่ค่อยดี นี่ ค่ะ อเมริกานะคะ ตอนนี้ก็ 2 ทุ่มค่ะ ที่เป็นพยาบาลจ้า <laughs> แล้วก็มีโรงคั่วกาแฟจ้า โรงคั่วกาแฟไทยในอเมริกานะคะ นำเข้ากาแฟไทยค่ะ จากเชียงราย ดอยผาฮีค่ะ มาคั่วเองที่บ้านนะคะ แล้วก็ขายกาแฟ ขายกาแฟคั่วบดด้วย besttimecoffeeinc.com นะคะ <laughs> มาจ้ะ มานะคะ โอเค <laughs> จ้า coffee น่าทานใช่ไหม <laughs> อบกล้วยไว้ด้วย เดี๋ยวจะทำกล้วยอบด้วย จะทำกล้วยทับด้วยจ้ะ เดี๋ยวมาชิมกันนะจ๊ะ เดี๋ยวมาชิมกล้วยทับด้วยกันนะคะ <laughs> กิน เดี๋ยวตอนเช้าว่าจะทานข้าวต้มค่ะ แต่ว่าตอนนี้ทานกาแฟกับเนี่ยโดนัทก็แน่นเลย ทานกาแฟกับโดนัทก็แน่นเลยค่ะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทักทายกันนะคะ จ้า <laughs> ที่นู่นทานกับอะไรอยู่นี่ทำน้ำพริก เมื่อวันก่อนทำน้ำพริกก็อร่อยมากเลยค่ะ ทำน้ำพริกปลาทูน่านะคะ อร่อยมากเลย จ้า <laughs> มาช้อปปิ้งของขวัญปีใหม่กันนะคะ <laughs> น่ากินขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ น่ากินมาก สดชื่นมากนะคะ Life Happiness ค่ะ with coffee <laughs> Thank you นะคะทุกคน มาช้อปปิ้งกระเป๋ากันได้นะคะ กระเป๋าของขวัญปีใหม่เราก็มีนะคะ อยู่ออกฟอร์ดมิสซิสซิปปีค่ะ สาวๆ <laughs> อยู่ออกฟอร์ดมิสซิสซิปปีนะคะ อุ้ยพ่อเกิดวันพ่อด้วย Happy Father Day นะคะ in Thailand ค่ะ น่าทานจังเลย <laughs> ขอบคุณมากค่ะ ทักทายกันมา อันนี้เอาไว้ประดับนะคะ กินไม่ได้หรอก จ้า <laughs> จ้าสวัสดีค่ะ <laughs> Thank you for watching ค่ะ <laughs> ฝากกด